กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม 1250 วันนี้ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคย แล้วเรามาเล่นกับตัว Trpper ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องหาก่อนวางก่อนวางเลย วาง Trpper ก่อน เดินล่ามัน เรามาหาคนก่อนนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ผมมีภารกิจนะฮะ ภารกิจให้ตามล่า ให้ได้ครบ 120 วิมั้ง แล้วกดตีทำไม ให้แต่ตุ้ย ให้ตามล่าครบ 120 วิ แล้ว มันจะได้ XP 45,000 มีอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ มีรอยวิ่งนะฮะ มีรอยวิ่ง เขาวิ่งมาทางนี้ เราเดินล่าครับ อะไรทำอะไรตัดเหรอตัดเหรอ นี่ก่อนเป็นไฟวางนี้ เวรละ เวรซะละ ไม่เป็นไรครับ เราล่าใหม่ฮะ มันไปทางนี้ครับว้าทำระเบิดแล้วเกมดีครับอย่างเงี้ย เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าไหนก็มีรอยเท้าเกิดแล้วนี่นะเห็นแล้วครับมันไปข้างหน้าครับ เขาพยายามจะจุกพยายามจะจุก ไม่ได้จุกหรอกไอ้น้อง โหลอาอยู่นี่ เฮ้ยวางแป๊บนึงนะ แป๊บนึงอ๋อกดที่ขวาไอเวนเอ้ยไม่เป็นไรเราดักตรงนี้ก่อน เผื่อใครมีโง่มาติด นั่นไงโดนไปแล้วหนึ่งฮัลโหล โอ้โหอย่างมีแก้ไอ้บ้าเอ้ย มันแก้มันอยากแก้เหรอผมจะไล่ตามมันนะฮะ เอาดิอยากแก้เหรอ อย่ามาแก้ต่อหน้าพี่นะไอ้น้องระวังโดนตบนะไอ้น้อง ทำไมโอ้โหมาวิ่งอย่างนี้ไม่ได้มาวิ่งแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเจอหาที่แขวนแป๊บ โหเดินไวจัด อย่าห้าวน้องพี่ไม่เฝ้าหรอกระดับนี้ มีอยู่นี่อ๋อเห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ไล่ดิครับ เดี๋ยวโดนเข้าห้อง VP แน่มึงคอยดูคอยดูคอยดู โอ้โหโดนห้อง VP บอกเลยช็อตนี้ แป๊บนึง ช็อตนี้ได้เข้าห้อง VP ครับผม ช่วยได้ช่วยไป เพื่อนมึงจะเข้าห้อง VP ต้องไว้ในหน่อย basement ดีครับ basement ดีครับ มากูได้เฝ้าแน่ <laughs> ขำชั่วร้ายไปทีหนึ่ง น่าจะมีใครมานะเรารู้อ่ะ เดี๋ยวทำลายเครื่องตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ บอกเลยคุมเกมช็อตนี้ โดนเฉยโดนเฉยโดนเฉย จะไปช่วยเพื่อนหรอจะไปช่วยเพื่อนหรอ จะไปช่วยเพื่อนหรอยากนะไอ้น้องยากนะไอ้น้องจะไปช่วยเพื่อนหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยไม่ตายไอ้บ้าเอ้ยไม่ตาย เดี๋ยว กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเลยกลับมาก่อนเลย โถ่เอ้ยผมพลาด ไม่เป็นไรผมยังคุมได้อยู่นิดนึง เฮ้ยแต่แม่งใจเว้ยแม่งวิ่งไล่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนั้นก็ต้องไปหาที่ฮิว ผมล่าใหม่ได้ผมล่าใหม่ได้ผมคุมโซนแล้ว ผมรอแถวนี้ก่อน ทำอะไรทำอะไรโถทำอะไรดักมาดิมาทางนี้ดิมาทางนี้มา เปล่ามาเปล่าไม่มา เฮ้ยลงไปชุบเปล่าวะลืมเลย โอเคยังนะ ยังนะครับมาดิครับจะย่องหรือเปล่าไอ้น้อง ยังนะยังนะยังไม่มานะเฮ้ย เอาดิรู้จักเปล่าผีเฝ้าอ่ะผีเฝ้าอ่ะ รู้จักคำว่าผีเฝ้าไว้น้อง เฮ้ยฟังเสียง ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงได้ยินเสียงมันจะไปช่วยเพื่อนว่ะมันจะไปช่วยเพื่อนมันจะไปช่วยเพื่อนว่ะ เพื่อนตายนะเพื่อนตายนะบอกเลยนั่นไงเรียบร้อยเกมไปดิ พลาดไปดิไอ้น้องพลาดไปดิ ลงมาทำไมโธ่เฮ้ยแต่แม่งใจบุญว่ะเฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้เล่นใช้ได้นะ ถือว่าเป็นคนที่รักเพื่อนนะผมยอมรับเลยคนนี้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โคตรขี้โกงเลยกูเฝ้า <laughs> แม่งเอ้ยมาอยู่ไหนกันหมด บอกเลยไม่ได้กินหรอกไอ้น้อง โหเสร็จไป2เครื่องแล้ววะ ผมขอเก็บหน่อย กลับถิ่นก่อนกลับถิ่นก่อน กลับบ้านก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันโดนตี ผมต้องกลับบ้านก่อน ลงมายังยังไม่ใช่ยังใช่ไหม ลงมายังยังนะ ไม่เป็นไรผมวางดักไว้แล้วมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ผีเฝ้ารู้จักป่ะ GG Easy GG Easy ไม่ได้ยินเสียง เราต้องค่อยๆนะครับ โอเคเพื่อนเฟส2แล้วเอาเพื่อนลุกมา เอาดิ ผมก็โดนเชื่อกูมันก็โดนแท็บกู คิดว่ามันจะอยู่ทางไหนครับ เฮ้ยเลือดอยู่นี่เหรอ ไอ้ยา เฮ้ยเลือดมันหายเว้ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อะไรอะไรมันนี่มันนี่เลย โถ ไม่รู้จักผีเฝ้าซะแล้วขอเล่นกากๆวันนึง เบ็ดเม้นต่อไป ทิมไปดิทิมไปแล้วเหลือ2ตัว เหลือ2ตัวเหลือ2ตัว ตามล่าล่าล่ามันต้องล่า มันต้องล่าอย่างนี้มันต้องล่า เครื่องนี้กำลังปั่นไปด้วยทุบก่อนอันนี้ วิ่งล่า ฟังเสียง จะมีเสียงเจ็บนี่ไง ทำไรน้องทำไรทำไร ทำอะไรโถ มันนี่มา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  come on baby come on baby ไปหาแหล่งก่อนหาแหล่งก่อน มาเลยให้ตรงกลางเลยมา อีกตัวนึงมันอยู่ไหน มาเพื่อนเฟสหนึ่งซะด้วย แน่ๆ เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บก่อนเก็บก่อน เนียนๆวางเนียนๆเฮ้ยเนียนๆอยู่เนียนอยู่ จะโดนเองก็พอบอกเลยช็อตนี้ เพื่อนมาไหมฮะเพื่อนไม่น่าจะมา เพื่อนต้องอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ผมเล่นแบบเฝ้าผมเล่นน่าเกลียดมากนะครับแต่ช่างแม่งครับผมไม่สนอี เธออยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนอ้าวพวกถึงก็ปล่อยเลย แสดงว่าอีกคนนึงน่าจะเจอหลุมหรือเปล่า แต่แพทใหม่ไม่น่าเจอแล้วมั้ง ตามล่าครับล่าแบบโกงๆครับขี้โกงเกิน ขี้โกงเกินบอกเลยขี้โกงเกินนี่ไงเจอเพื่อนละเจอเพื่อนละ เฮ้ยลงหลุมได้วะโอ้นั่นไงว่าแล้ว โถไอ้จอ น่าสำหรับ Dead by Daylight นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่ากดไลค์กดแชร์หรือกดทำอะไรก็ทำเลยนะครับไม่สนใจนะครับ easy easy นะฮะผมเล่นแบบขี้โกงขี้โกงนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ